การพูดถึงสถานที่สำคัญในประเทศไทยและเวียดนาม ที่ไม่ห่างไปจากเขตแดนของประเทศกัมพูชา ดูเหมือนจะทำให้เกิดดราม่าขึ้นมาแทบจะทุกครั้ง หลังจากล่าสุดมีการอ้างสิทธิ์เมืองโฮจิมินห์ของเวียดนาม โดยชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่ง ว่าเคยเป็นเมืองเปรยนกกอของเขมรโบราณมาก่อน ทำเอาชาวเวียดนามหัวเสียกันไปตามๆกัน ล่าสุดเกาะ Phu Quoc ของเวียดนาม ก็เกิดประเด็นดราม่าระหว่างชาวกัมพูชาและชาวเวียดนาม บนเพจ asean Skyline เมื่อแอดมินเพจมีการโพสต์ข้อมูลว่า เกาะ Phu Quoc ของเวียดนาม ได้เดินสายไฟแรงดันสูง สองร้อยยี่สิบ กิโลโวลต์ ข้ามทะเลระหว่างเกาะดังกล่าวกับเมืองเกียนบิน ที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินใหญ่ของเวียดนาม ซึ่งถือว่าเป็นสายส่งไฟฟ้าข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีความยาวมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตร จากเดิมที่เกาะแห่งนี้มีการเชื่อมสายไฟแรงดันสูงกับทางแผ่นดินใหญ่ที่เมืองฮาเทียนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แต่เป็นการส่งกระแสไฟฟ้าขนาดแรงดัน หนึ่งร้อยสิบ กิโลโวลต์ ผ่านสายเคเบิลใต้ทะเล แต่เรื่องของความก้าวหน้าในการพัฒนาประเทศกลับกลายมาเป็นดราม่าอีกครั้ง งานนี้ไม่ต้องรอนาน เพราะความคิดเห็นแรกๆของโพสต์นี้ มาจากชาวกัมพูชาคนเดิมๆ ที่ติดตามเพจอย่างใกล้ชิด เข้ามาแสดงความคิดเห็นทันทีว่า ในฐานะพลเมืองเขมร เรื่องนี้ทำให้ผมหัวใจแตกสลาย เมื่อต้องเห็นเวียดนาม สร้างโครงข่ายไฟฟ้าจากแผ่นดินใหญ่ ไปสู่เกาะตรา เกาะที่ห่างจากกัมพูชาเพียง สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น แต่ห่างจากเวียดนามถึง สี่สิบห้า กิโลเมตร เวียดนามเข้ายึดครองเกาะนี้อย่างผิดกฎหมายเมื่อหลายปีก่อน พร้อมโพสต์ภาพแผนที่ ซึ่งเกาะตราเป็นชื่อเรียกของเกาะ Phu Quoc ในภาษาเขมร แน่นอนว่าประเด็นนี้ได้จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงตามมาอีกมากกว่า หนึ่งร้อย ความคิดเห็น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการโพสต์ของชาวกัมพูชาและชาวเวียดนาม ชาวเวียดนามเข้ามาตอบว่า องค์การสหประชาชาติรับรองชื่อเกาะเราไปแล้วหรือ ชาวกัมพูชาจึงมาตอบกลับว่า ผมคิดว่าคุณควรศึกษาประวัติศาสตร์อีกครั้ง พร้อมแสดงแผนที่ของเขมรในอดีต ที่กินพื้นที่ของไทย ลาว เวียดนาม และอาจจะบางส่วนของจีนในปัจจุบัน ชาวเวียดนามจึงเข้ามาตอบว่า ทั้งเอเชียเป็นของประเทศคุณ หรืออาจจะทั้งโลก ไปเมืองไทยสิ และบอกว่าไทยเป็นของกัมพูชา ชาวกัมพูชาเจ้าเก่าก็เข้ามาตอบว่า กัมพูชาไม่ต้องการทั้งโลก แค่เวียดนามก็พอ เพื่อเคารพประวัติศาสตร์ และหยุดการรุกรานกัมพูชา ชาวเวียดนามตอบกลับว่า ทำไมคุณไม่ไปทวงไทยและลาวกลับคืนมาล่ะ จากแผนที่ของคุณ ส่วนหนึ่งของจีนสมัยใหม่ ก็เป็นของเวียดนามมาก่อน แต่เราไม่เคยเรียกร้องดินแดนคืน เพราะเราเคารพประวัติศาสตร์ ชาวกัมพูชาตอบกลับว่า ในอดีตเวียดนามเป็นจังหวัดหนึ่งของจีนเท่านั้น เวียดนามมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการรุกรานกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เวียดนามเคยขโมยดินแดนจามปา ขอมเขมร และลาวมาก่อน ตอนนี้พวกคุณต้องการสร้างสาธารณรัฐอินโดจีน เราจะไม่ปล่อยให้ฝันของโฮจิมินห์เป็นจริงได้ และนั่นคือความจริง ชาวเวียดนามจึงเข้ามาแย้งว่า ตอนไหนของประวัติศาสตร์ที่บอกว่าเวียดนามเป็นจังหวัดหนึ่งของจีนมาก่อน ดูแผนที่ของคุณด้วย มีชาวกัมพูชาเข้ามาเขียนตอบชาวกัมพูชาด้วยกันว่า ประเทศอื่นเขาพัฒนากันแล้ว แต่เราชาวกัมพูชายังยุ่งอยู่กับการปกป้องอำนาจ ซึ่งน่าจะหมายถึงการอ้างดินแดนในอดีต เจ้าของความคิดเห็นที่เป็นประเด็นจึงเข้ามาตอบว่า กลัวแต่พวกเวียดนามเท่านั้น เมื่อเวียดนามจะมาทำอะไรในกัมพูชา ควรมีเพียงชาวกัมพูชาเท่านั้นที่ควรได้รับอนุญาตให้สามารถทำอะไรได้ ขอให้เขมรประสบความสำเร็จ ก่อนที่ชาวกัมพูชาคนแรกจะตอบกลับว่า ควรชื่นชมและเรียนรู้จากพวกเขา กล้ายอมรับความจริงที่ว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเรา แต่ชาวกัมพูชาคนเดียวกันนี้ กลับไปตอบโต้ชาวเวียดนามคนอื่น ว่าเวียดนามเป็นจังหวัดหนึ่งของกัมพูชา ก่อนที่จะมีการโต้ตอบจากทั้งสองฝ่าย ชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งได้เข้ามาโพสต์ประเด็นที่น่าสนใจว่า ถ้าฝรั่งเศสไม่เข้ามาบุกรุกอินโดจีน และปล้นเขมรไปจากเวียดนามและสยาม วันนี้ก็จะไม่มีกัมพูชา เวียดนามก็จะมีเขตแดนติดกับไทย ในอดีตอาณาจักรเขมรไปรุกรานและขโมยประเทศเล็กๆโดยรอบ แต่น่าผิดหวังที่รุ่นลูกรุ่นหลานอ่อนแอและไม่เก่งพอที่จะรักษาดินแดนไว้ได้ พร้อมแสดงแผนที่ในอดีต และโพสต์ข้อความที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ว่า ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม กษัตริย์กัมพูชา ซึ่งในตอนนั้นกลัวการรุกรานของไทย ได้ขอร้องให้ฝรั่งเศส ช่วยปกป้องอาณาจักรของเขา ซึ่งฝรั่งเศสได้ช่วยให้กัมพูชารอดพ้นจากการถูกยึดครองจากไทย แต่ในตอนหลังฝรั่งเศสกลับเปลี่ยนกัมพูชาให้กลายมาเป็นประเทศอาณานิคมของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งกษัตริย์กัมพูชาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งได้เข้ามาแนะนำว่า หยุดร้องไห้ซะ เวียดนามจะร่วมมือกับกัมพูชาในการพัฒนาการท่องเที่ยว ชาวกัมพูชาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเกาะนี้ได้ ทำให้ชาวกัมพูชาตอบกลับว่า ประเทศที่ขโมยดินแดนคนอื่นไปอย่างเวียดนาม ไม่เคารพอำนาจอธิปไตยของชาติอื่น มีชาวเวียดนามคนใหม่เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจ พร้อมแสดงแผนที่ในอดีต โดยกล่าวว่า คุณได้เรียนประวัติศาสตร์มาหรือไม่ ถ้าหากฝรั่งเศสไม่ยึดครองเวียดนาม กัมพูชาตอนใต้ก็คงจะเป็นของราชวงศ์เหงียนของเวียดนามไปแล้ว ชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งได้มาพูดถึงประวัติศาสตร์ที่ย้อนกลับไปหลายร้อยปี แต่มีตอนท้ายที่น่าสนใจก็คือ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ Phu Quoc มีประชากรราว สี่ถึงห้าพัน คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนาม มีชาวจีนเพียงบางส่วน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กัมพูชาและเวียดนามตกลงร่วมกันว่า Phu Quoc เป็นของเวียดนาม ชาวกัมพูชาคนเดิมเข้ามาตอบว่า กัมพูชาจะแข็งแกร่งในปี สองพันห้าสิบ จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว จีนจะช่วยกัมพูชาทวงดินแดนที่เสียไปคืน เกาะตราจะกลับคืนสู่กัมพูชา หลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนามและชาติอื่นๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นในส่วนนี้ แต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจจากชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่บอกว่า แม้ว่ากัมพูชาจะไม่มีสิทธิ์จัดการกับเกาะนี้ แต่ชาวกัมพูชาควรจะสามารถเข้าออกได้โดยไม่ต้องมีหนังสือเดินทาง ควรแบ่งการบริหารแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ จึงทำให้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบว่า ชาวเขมรในเวียดนามได้รับหนังสือเดินทาง เรียนฟรี ตรวจสุขภาพ และรักษาฟรี เราควรมาทบทวนการปฏิบัติของรัฐบาลกัมพูชาต่อประชาชนเวียดนามที่นั่นกันใหม่ ในภาพรวมเป็นการตอบโต้กันระหว่างชาวกัมพูชาและชาวเวียดนามเป็นส่วนใหญ่ โดยใช้ข้อมูลและภาพซ้ำๆกับที่โต้เถียงกันมาแล้วข้างต้น แต่ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์จากเพื่อนบ้าน ในส่วนที่เราอาจจะไม่เคยได้ทราบกันมาก่อน งานนี้ทำให้ในช่วงหลังๆ เรามักจะพบเจอดราม่าระหว่างชาวกัมพูชาและชาวเวียดนามเป็นส่วนใหญ่ ที่น่าจะเกิดจากการกระทบกระทั่งกันทางออนไลน์หลายต่อหลายครั้ง